ก็อายมา มา พอแล้วเห็ดผึ้งแดง
โอ้
นี่เห็ดผึ้งแดง
ดอกกำลังงามเลยครับผม
มีอันพี่อีกได้ นี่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  อุ้ย
สุดยอดเลยครับผม
พุ่นอีกดอกนึง ดอกนี้ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
สวยงามพี่น้อง โอ้ย นี่อ่ะ
โอ้ย
สองดอก
แบบงาม
โอ้ นี่ อุ้ย สองดอก ใหม่ๆนะ แล้วเปิดพอทีละดอกง่ายเนาะ
งามแม่
เนาะ
พี่ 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 เดี๋ยวเอาเข้าไอ้ก่อน นี่ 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 นี่แม่นเบิดนี่ โอ้ย กำลังขึ้น กำลังขึ้น
กำลังขึ้นเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่พีเอฟซีทุกๆท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กเคยนี่ตอนเช้าๆนะจ้า
แม่นครับผม
มื้อนี้สาวเล็กก็พามาเลาะหาเห็ดคือเก่าเนาะ
ครับ
พิกัดเฮาก็อยู่ที่ป่าบ้านสร้างหอมจ้ะ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่หยุดไปมื้อหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ้ายเพิ่นบ่สบายแฮง เพิ่นไอคักจ้ะ ก็เลยให้กินยาพักผ่อนมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็ส่งไข้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแล้วครับผม
ไข้แน่แล้ว แต่ก็ยังวิงๆอยู่ <laughs> มื้อนี้ก็พอมาได้ก็เลยพากันมาจ้ะ เอาลองไปลุ้นไปเบิ่งจ้ะว่าคลิปนี้สาวเล็กเอ้ยนี่สิหมานบ่ มื้อนี้ก็สิเป็นเช้าของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 68 เด้อจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า มาพี่น้อง พ้อแล้วจ้า นี่ซื้อกะต่าใหม่มาได้สองดอก เอามานๆเด้อกะต่าใหม่นี่ เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง กอแดงใหญ่เนาะ มื้อนั้นมาได้ดอกจูม มื้อนี้มาบานละ หนอนก็กินนี่
พุ่นทั้งพุ่นอีก
สวยงามเลย มา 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 นี่ดอกนึง เลือดลงเลย โอ้ย ดอก
ใบใหม่ปะนาเนาะ
มีใบใหม่นะเฮีย นี่อีกดอกนึง เก็บเป็นทองตา กำลังออกเลย
โอ้
นี่ เห็ดแดงหนาเด้อจากแกงหวาน ใบใหม่หนาหนาหนา มา นี่ดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้
โอ้ย ดอกนี้งาม
นี่ จะเปิดกระจกเสียหา ใหม่ๆ ขึ้นมา มา พอแล้วเห็ดผึ้งแดง
โอ้
นี่เห็ดผึ้งแดง
ดอกกำลังงามเลยครับผม
มีอันพี่อีกเด้ นี่ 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 อุ้ย
สุดยอดเลยครับผม
พุ่นอีกดอกนึง โอ้ย งาม เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย หมานละ ย่างจนว่า เอ้า ลุย อ่ะ ดอกนี้ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
สวยงาม
มดแดงทางนี้คือมดแดงบ้านเฮาเนาะ
เนาะ มดแดงตัวยาวๆ ไหม
ต้นน้อยๆ ยาวๆ ครับผม
แม่นจ้ะ ดอกงามแฮง ดอกหนึ่งงามๆ เลย
หาเห็ดมื้อนี้เป็นวงๆ เวงๆ ยังไงบุครับผม <laughs> วิ่งๆ เวียนๆ
กินยาหลาย
กินยาหลายครับ
แดงขี้ดอกหนึ่ง แดง แดงขาลาย
ขาลาย
ดอกส่ำแดงชีเลย ก็จังมีดอกเดียวอะ
มา เพิ่นสิมีหมู่เพิ่นอยู่
นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกแบบงาม ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดแดง นี่ ผึ้งขาลายดอกหนึ่ง อุ๊บ ได้บ่ บ่เอา ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ เลย ใหม่ๆ นะ นกดอกนึง โอ้ย ฮอยเขาเขี่ยออกซั่นเนาะ
แม่นครับผม
เหลือให้ดอกเดียว นี่แม่นบ่ดอกนึง
แม่นบ่
โอ้ย ขึ้นลา
ไข่
บ่ เห็ดอันนั้นล่ะ เห็ดอุ้งนก
อ๋อ มัน
แต่ว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เพิ่นก็เลยขาว ไข่อยู่ เขาเจ้ามาบ่เห็น
นี่ดิ นี่ดิ นี่ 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 เปิด เปิด เปิดก็เป็นสีแบบนี้
คล้ายๆ เห็ดขาว แดงนิดๆ คือกัน
ดิ แม่นจ้ะ แม่น
นี่ดิ โอ้ งามๆ เลยเบิ่ง ตันๆ เห็ดบดดินพี่น้อง เอา เบิ่งเลยขา จังบ่มีหลายๆ นี่เนาะ หรือว่าท่านพ้อบ่ พี่น้องมาพ้อเห็ดถ่านใหญ่ โอ้ โอ้ย มีหลายๆ เห็นแน่เนาะ อ้ายเนาะ
ครับผม
แฮงแซ่บแฮง โอ้ย นี่เด้เห็ดบด อ้าย
บดหยัง บดดิน
เห็ดบดดิน
เอา
โอเค นี่ โอ้ย ดอกแบบงาม โอ้ย บ่เอา
เอาตัวนั้นมาก่อน
เอาดอกไก่ก่อน โอ้ย เขาเตะอ้าย เป็นเห็ดถ่านขาวตัวนี้ ใส่กะต่าเจ้าของ โอ้ย ตัวนี้เอาได้บ่ โอ้ บ่เอาดอก เหยียบแต่แล้ว ดอกนี้งามแฮง อุ้ย ขา อยากได้ตัวแบบนี้แล้ว
เนาะ 30 ดอกเต็มกะต่าเลย
ถ่านก็คือถ่านอีหลีเนาะ เอ้า มีด กำลังสิเอาไม้ปาด อุ้ย ใบไม้หนาแล้ว เปิดพ้อทีละดอกง่ายเนาะ
แม่นครับผม ก็น่าสิจุกุจิกิจิกิเนาะ
เห็นบ่ เริ่ม
เริ่มสิหมานแล้วครับ
สิหมานคักแล้วนี่
เอา
กะต่าก็บ่แม่นกะต่าน้อยๆ นี่ นี่เนาะ งามบ่
งามงามงาม
บ่งามบ่เก็บ หอมเนาะ ปาด เงาหนึ่ง อุ้ย เอาได้ดอกนี่ เอา อีกดอกหนึ่ง ผึ้งหวาน เห็ดบด
อุ้ย ดอกเพิ่นแหม
เห็ดผึ้งบด อุ้ย เบิ่งนี่ อุ้ย
ใหญ่คักเนาะ
แม่นจ้ะ ขาเป็นขา งามแฮง เหลือตาเขา ดอกนี้แม่พี่น้อง ถอยหลังมาพอดี อีพอ หวานจ่วย ดอกหนึ่ง จะเป็นขาใหญ่ เวิ้งนี่เป็นเห็ดถ่านกับเห็ดบดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
เวิ้งนี่ หาไปเรื่อยๆ จ้ะ เขาตัดขาไว้
คือดอกงาม
เนาะดอกงามแฮง สีกันกับใบไม้แห้ง
ยังบ่ทันเห็นเลย เพิ่นเลี้ยวยากครับผม จังสิก็เห็นเพิ่น
มีดอกนึงอุ้ยเห็ดหลังซ้ำ
เพิ่นกำลังออก
มันนึงได้ดอกบานนึง
กำลังออกบ่เนาะ
นี่ ตัวนี้เห็ดแดงบาง อุ้ย โอ้ย ดอก
ใหญ่เนาะ
แม่น ดอกใหญ่แซ่บเด้ล่ะ แกงหวานกระดอก
เห็ดถ่านสองดอกครับผม
เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
พี่เห็นใหญ่แห้งบ่
ไหน โอ้ย
โอ้ยขาเพิ่น
ยังขาวอยู่เลย จะห้อยเขาเจ้าฮะ
นี่ต้นนี้ได้ปะ
มาอุ้ยหลายดอกอยู่
ตาแล้วบาด
อุ้ย
ดอกเพิ่นเนาะ
เป็นหยังเอามาสองตาอยู่พุ่นน่ะ อุ้ยดอกนี่ โอ้แจ่วตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
หนึ่งเนาะ
หนึ่งแม่นจ้ะพี่โอ้ย
โอ้ย
ตกใจเพิ่นเนาะ ปาดเบิ่งขานี่
ขาเพิ่น
สุดยอด
สมพ่อเนาะขาเพิ่นก็ใหญ่เนาะเพิ่นอยู่กับกกบากเนาะ เอ้ยบ้านเฮาเพิ่นอยู่กับกกจิกเพิ่นก็เลยบ่ใหญ่
<laughs> ใหญ่คือกัน อุ้ย ดอกยังขาวอยู่เลย อุ้ยสองดอก แปดแล้ว ออกก็ออกในทางขึ้นยางเนาะ
ดินเพิ่นแตกๆนะ
แม่นดินแตกเห็นบ่เห็ดถ่าน บ้านเฮามันดังขึ้นมาเลยเนาะไอ้เนาะ
ไป เป็นคืองาม
เนาะตะปุขึ้นอยู่
แม่
นะ
มันบ่แม่นสิมีอีกอยู่ว่าทางข้างกัน เกี่ยวไปทางนั้น
นี่อ่ะ
โอ้ย
สองดอก
แบบงาม
โอ้ ยี่โอ้ยงามแฮงงามกระดอกกระเดี้ย
หอยเดือบ่
หอยเนี่ยหอยทาก นี่ดอกงามเอ้ยแหงหาเห็นแต่พอดอกงามเนาะ โอ้ย
เฮ็ดกระโดด
เพิ่นอยากออก
หลังซ้
แดงหลังช้ำงามเนาะนี่ดินี่นั่น
ำโอ้ยเสียงขาเพิ่น
ขาเพิ่นหัก
หลังกัดเลย
โอ้โหมีอีกบ่อีกบ่ มาอ้ายมา
โอ้ย คุกเข่าใส่เลยนะ
เต็มแล้วเด้อกะต่าเฮา
ครับผม มา
กะต่าตัวนี้บัดนี้ กะต่าอ้าย นี่ ลุย ได้เห็ดเป็นหนึ่งไว้จะกินแล้ว มันๆ เต็มตาอีกเด้อ แม่นบ่ตัวนี้ โอ้ย แม่นอีหลี
ไปเจ้าคุณ ไปเจ้าคุณ โอ้ย สวยงาม
เนาะ
เอาไหม ใส่ พี่ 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 เดี๋ยว เอาของอ้ายก่อน นี่ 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 แม่นเบิดนี่ โอ้ย กำลังขึ้น กำลังขึ้น
กำลังขึ้นเลยเนาะ โอ้ย ดอกอ่อนๆ เลย งามแฮง ดอกนี้ นี่ นี่
กำลังออกเลยนะผมเนาะ
แม่น โอ้ย มันก็ล่ำๆ กันออกมาเนาะ
แม่นครับผม เบื้องใหญ่แฮง
แม่น
บ่ทันไปใส่อยู่เลย
บ่
เอามาเอาอยู่แถวนั้นครับผม
นี่อีกอ่ะ
ใส่
นี่ นี่ ตาก่อน นี่
นี่ นี่ นี่ เอาดอกที่เห็นก่อน เปิด เปิด เปิด
ดอกงามแฮง ออดซอน ดอกนี้บ่เอาเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนี้เอาได้อยู่ แต่บ่เอา
ขาวงามเนาะ
แม่นจ้ะ นี่เอาบ่ได้เนาะ
แม่นบ่
แม่น นี่เอาได้บ่ อู้ เอาได้อยู่ ขาอ่อนซ้อนเลย ขาตุปุตุปิ งามแท้ ปาดค่ะ เห็ดถ่านอีกแล้วจ้า
มื้อนี้เฮาบ่ได้เก็บเห็ดอื่นเนาะ เห็ดถ่านนั่น
เห็ดถ่านหลาย
เนี่ยครับผม
กำลังออก ต้องเก็บไว้ก่อน อุ๊ย เอาบ่ได้
แม่นนี่เด้ ตุปุตุปินี่
เห็นบ่ ไข่
โอ้
โอ้ย
นี่
เห็ดอันนี้ ไปพี่น้อง หลังจากที่เลาะหาเก็บเห็ดเนาะจ้ะ พุ้นอ้ายเฮามาแล้ว ไป สิได้พาเมือเด้อจ้ะ มื้อนี้กะหมานคักอยู่จ้ะ
แม่นครับผม
หมานคักคือเก่า ได้เห็ดถ่านเนาะ
แม่น
เป็นจั่งบุญไปพ้อเห็ดถ่านงามๆ จ้ะพี่น้อง เอ้า กะบ่อยากอยู่โดนปานใดจ้ะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นกะบ่ค่อยสบายเนาะ เอา หาพอได้หอมปากหอมคอให้พี่น้องหายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้ะ ไปสรุปคลิปนำกันจ้า นี่ยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้จ้ะ ถือว่าหมานคักเนาะ
หมานครับผม
กะต่าใหม่เฮาก็ได้เต็มกะต่า กะต่าเฮามาโซนนี้เอากะต่าน้อยบ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้กะต่าถ้ายังเก็บแถวบ้านเฮากะกว่าสิเต็มตากะโดนเติบเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดถ่าน ตัวนี้ก็เห็ดถ่าน เห็ดผึ้งแดงขาลาย เห็ดบดดินเนาะ แล้วก็เห็ดกอแดงจ้ะพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดกอแดงก็มี ตัวนี้สิเป็นเห็ดรวม อันนี้สิมีแต่เห็ดถ่านล้วนๆ ได้เคิ่งกะต่าจ้ะตัวนี้ เคิ่งกะต่าใหญ่
อ่อนซ้อนนะครับเนาะ
อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแฮง อ่อนซ้อนเห็ดถ่าน เก็บม่วนพร้อม แต่ว่าเฮามาหาหลังเพิ่นเนาะ
แม่น
สงสัยเพิ่นก็สิได้ไปหลายเติบ แต่ว่าก็เป็นจั่งบุญที่เฮายังหมานอยู่ ฮ่มเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่านกับเห็ดบดดินเพิ่นอยู่ในกัน อาจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม กดไลค์กดติดตามให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพี่น้อง ให้อ้ายเพิ่นได้พักผ่อน หายดีแล้วจั่งสิได้ลุยคักจ้า